สวัสดีค่ะครัวกระท้อนมาแล้วนะคะ วันนี้ ยำไข่ต้มหมูสับ นะคะยำไข่ต้มหมูสับเลย ต้มไข่ให้สุกก่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วมาทำน้ำยำ เราใช้หมูสับ ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้สองขีดสามขีดก็ได้นะคะ แล้วเราลวกหมูเสร็จแล้วเราก็มาทำน้ำยำซอยหอมซอยพริก บีบมะนาวน้ำปลา อืม อืม อร่อย อืม หอมน้ำยำหอมหอมเจียว อืม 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 อร่อย อืม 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 ไข่แดงๆต้มไข่ให้เป็นยางมะตูม หอมเจียวโรยหน้าหมดแล้วเพื่อนๆจะไม่เห็นหน้าไข่อะ ไข่หน้าตาน่าทานมากเลย น้ำยำแซ่บอยู่นะเนาะ อืม อืม นี่แบบ แซ่บ อืม อืม แซ่บ อืมอืม เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะ ทำน้ำยำให้ข้นๆ หอมหอมเจียว อือหือ อือหือ อร่อยอ่ะ เป็นเมนูลดความอ้วนตอนเย็นได้ด้วยนะ อืม อือหือ แบบ อืม อืมชอบมาก